ฝากความคิดถึง ฝากไปกับสายลมเบาเบา ให้ไปบอกกับคนเหงา ในตอนนี้ ฝากความห่วงหา นำพาให้คนดี ในตอนนี้ จะได้ ไหม สวัสดีครับ ผมอานัส มิตรภาพเพลงครับ วันนี้ก็ ดีใจมากที่ได้กลับมาจังหวัดตรังบ้านเกิดของอานัสอีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้ มาเที่ยวกับพี่ๆมาเที่ยวที่แหลมยงสตาร์ที่บ้านเป็นบ้านเกิดของอานัสเอง เนี่ย คือวันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวด้วยก็คือ อยากจะมาแนะนำแหลมยงสตาร์ก็คือ เป็นบ้านเกิดของอานัสด้วยแล้วก็ อยากจะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวคืออยากให้ทุกคนได้มากันเยอะๆแล้วก็วันนี้ ก็คือถ้าใครอยากจะมามาเที่ยวที่แหลมยงสตาร์ บอกอานัสได้แล้วก็ ถ้าไม่รู้ว่าแหลมยงสตาร์อยู่ตรงไหนใน จังหวัดตรัง เข้าไป search ทาง เข้าไป search ได้ใน Google และพิมพ์ว่าแหลมยงสตาร์ก็จะเห็นก็จะพบครับ ใคร อยากจะมาหรือว่าไงเดี๋ยวอานัสค่อยพามาเที่ยว แล้วก็อีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเกาะสุกร อ่าถ้าใครอยาก จะไปเที่ยวก็ บอกอานัสได้ บอกอานัสได้เดี๋ยวอานัส ขับเรือพาไป แต่ไม่ได้แต่ขับไม่เป็นนะ เจลไป <laughs> เจลไป แล้วก็อยากฝากสุดท้ายนี้ก็ก็อยากฝากผลงานเพลงของอานัสก็ตอนนี้ ทำเพลงมาทั้งหมดสี่เพลงแล้ว มีเพลงเธอไม่รัก เธอคนเดียวแค่อยากให้รู้แล้วก็ ผลงาน ใหม่ล่าสุดเลยก็เพลงที่เพลงจากคนนี้ที่คิดถึงครับที่เพิ่งร้องไปเมื่อกี้ครับ ว่าว่า ว่ามีคนเขากำลังคิดถึง ยังคงนึกถึงทุกที ที่มีเธอ ถึงอยู่ไกล ใจก็ยังล้ำเพอว่ารักเธอไม่มีเปลี่ยนแปลง เธอได้ยินไหม ฝากเอาความรักฝากให้คนดีจากคนนี้ จะได้ ไหม ครับผมขอบคุณครับ